สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนแนะนำตัว Discord ของเรากันนะคะว่า Discord เนี่ยแนะนำตัวกันยังไงเพื่อได้ยศเอ่อสมาชิกช่องนะ ถ้าได้ยศสมาชิกช่องนะ ช่อง voice chat ทั้งหมดจะถูกเปิดออกนะครับผมขั้นตอนแรกให้มาดูตรงนี้ครับ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือชื่ออายุแล้วก็เพศนะ เอ้ยเพศเอาออกไปแล้วนะ แล้วก็ คุณได้ลิงก์ดิสนี้มาได้ไงนะครับผมอ่าถ้าสมมุติว่ามาจากทาง YouTube ของผมนะต้อง add ชื่อผมมานะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนให้ลิงก์มาใช่ไหม คุณก็ต้องแท็กชื่อคนที่ให้ลิงก์มานะครับ หลังจากนั้นคุณก็จะได้ยศสมาชิกช่องไปเลยนะ คำสั่งก็คือทับ ind มา มาดูกันเลย วิธีทำครับ มาที่ช่องแนะนำตัวครับ แล้วก็ทับ ind ครับ แค่พิมพ์แค่ทับ ind แล้วกดแท็บพอนะ หรือว่าถ้าสมมุติเป็นในโทรศัพท์ก็กดไปที่คำว่า ind นะ แล้วกด enter ไปเลย มันก็จะถามคำถามเรามาครับ คำถามแรกคุณชื่ออะไรก็ตอบชื่อไปเลยครับ อ่า พอเรากด enter ไปปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะขึ้นคำถามที่สองให้คุณอายุเท่าไหร่ก็ใส่อายุไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้น อ่า ใช่ไหมอ่าเขาบอกว่าคุณได้ลิงก์นี้มาได้ไง ถ้าสมมุติมาจากช่องผมก็ add ไปเลยชื่อผมนะครับ P R O J E C T underscore Z D กดไปครับ แค่นี้แล้วคุณก็กดคำว่าใช่ไป เป็นไง เสร็จแล้วครับ ช่องทั้งหมดถูกปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีขึ้นเลยนะว่าวิธีแนะนำตัวแนะนำกันยังไงนะครับ มันก็จะมาขึ้นที่ช่องแนะนำตัวนั่นเอง แต่ตอนเนี้ยยังทำไม่เสร็จเนาะ แต่ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ